สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญ10 บาทที่มีราคาสูงนะคะ และก็ไม่ได้มีความพิเศษแต่อย่างใดนะคะ มาพร้อมกัน2เหรียญนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของคลิปนะคะ เราก็จะมีกระแสข่าวโด่งดังในโซเชียลนะคะ ซึ่งดังกว่าโรคโควิด หรือว่า เรื่องใดๆนะคะ นั่นก็คือเรื่อง ที่มีคลับเฮาส์นะคะ ที่มีนะวัยรุ่นออกมาเหยียดคนอีสานนะคะ ซึ่งก็ขอบอกเลยนะคะว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่นิสัยไม่ดีนะคะ อาจจะมี ปมในใจนะคะ อันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันนะคะอย่าได้สนับสนุนนะคะสำหรับเรื่องแบบนี้นะคะ คนเราเกิดมาเป็นคนไทยนะคะ อยู่ ใต้ชายคาพ่อ คนเดียวกันนะคะ ก็ขอให้รักกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนภาคไหนนะคะ เราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะคะ สำหรับจริงๆแล้วนะคะ ทางช่องSaorad Channel ก็เป็นคนอีสานนะคะ คนอีสานเป็นคนที่ใจดีนะคะ แล้วก็มีความอดทนมากนะคะสำหรับคนอีสานก็ขอฝากน้องๆนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มคลับเฮาส์นะคะ ก็ขอให้ปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้ครอบครัวของเราเดือดร้อนนะคะ เรามาเข้าสู่เรื่องของเรากันต่อนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ อากาศบ้านเราก็เริ่มจะมีลมหนาวเข้ามานิดนึงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ดูแลจากโรคโควิด แล้วก็ยังต้องดูแลสุขภาพเนื่องจากมีลมหนาวแล้วก็มีฝนตกเป็นบางแห่งนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีน้ำหนุนแถวพระประแดงนะคะ ก็น้ำทะเลหนุนขึ้นมานะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของ ข่าว บ้านเรานะคะ เรามาดูเหรียญที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2540 นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่มีความต้องการทาง ตลาดของเหรียญนะคะ ตลาดหมุนเวียนทางบ้านเรานะคะ ซึ่ง ตอนนี้นะคะ สมาคมเหรียญนะคะ ที่เราได้ทราบข่าวมาก็คือเหรียญปีนี้นะคะ เริ่มมีกระแสที่จะมีการรับซื้อในตลาดนะคะ ตลาดหมุนเวียนของเหรียญ10 บาทในรัชกาลที่ 9 นะคะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญเหรียญนี้กันนะคะสำหรับเหรียญเหรียญนี้นะคะ ถ้าดูไม่ละเอียดจริงๆ ก็จะไม่เห็นนะคะ ว่าคล้ายๆ กับว่าเขาเป็นเหรียญไส้แตกนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ถ้าสังเกตดูดีๆนะคะ ซึ่งเหรียญนี้นะคะเพิ่งจะได้มาเมื่อเช้านี้นะคะ ซึ่งก็ ร้านขายของชำเขาถอนให้นะคะ ก็เลยเอามาส่องกล้องดูก็เลยเห็นว่ามันเป็นเหรียญไส้แตกนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่เยอะนะคะ ก็ยังถือว่าปกติอยู่นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ถ้าใครไม่สังเกตดีๆ ก็จะมองไม่เห็นนะคะ เรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันค่ะ สำหรับเหรียญ10 บาทนะคะ ก็จะเป็นเหรียญกระสาบโลหะ2สีสีขาวและสีทองนะคะ ตรงขอบก็จะเป็นเหลี่ยมสลับเรียบนะคะ เป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ ดูดีๆนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทนี้นะคะเขาก็จะมีความพิเศษอยู่หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรเบรลนะคะ ซึ่งก็มีเพิ่มขึ้นมาสำหรับเหรียญ10 บาทนะคะ ซึ่งเหรียญอื่นเขาจะไม่มีอักษรเบรลนะคะ เรามาดูด้านหน้ากันค่ะ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะไปถักพระพินพระทัก พินพระพักไปทางเบื้องขวา ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น รูปพระปรางวัดอรุณนะคะ ด้านบนก็จะมีอักษรเบลนะคะ ด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าประเทศไทย ซ้ายมือก็จะมี ข้อความที่บอกว่าการผลิตนั่นเองนะคะ นั่นก็คือปีพศของการผลิตนะคะ ด้านล่างก็จะมี เลขบอกราคานะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะสำหรับด้านหลังของเหรียญนี้นะคะ ก็จะดูเป็นภาพนูนนะคะ ซึ่งสภาพด้านหลังนี้ก็ดูสวยงามนะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ สำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2540 นี้นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะคะ ยอดการผลิตเขาจะอยู่ที่ 93,000 ขอโทษนะคะ อยู่ที่ 9,310,600 เหรียญนะคะ ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ 150 บาท ซึ่งเป็นเหรียญ UNC นะคะ แต่ก็ขอบอกนะคะว่า ได้ข่าวแว่วๆมานะคะว่า ทางสมาคมเหรียญนะคะเขาจะเริ่มมีการ เก็บสะสมเหรียญปีนี้แล้วนะคะสำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2540 นะคะ อีก ไม่นานน่าจะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีนี้นะคะ สำหรับอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะคะ ซึ่งก็ดูจากสภาพการใช้งานแล้วก็ค่อนข้างสาหัสสากรรจ์นะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2549 นะคะสำหรับปีนี้นะคะ ซึ่งยอดการผลิตก็ขึ้นอยู่ที่หลักร้อยล้านเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ลักษณะของเหรียญก็เหมือนกันนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นเหรียญไส้แตกนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเหรียญขอบหาง ซึ่งก็เกิดจากการที่เราใช้งานมาเยอะนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ ซึ่งมันจะ ห่างมาถึงเรามองไม่เห็นสระอูตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็คือลักษณะของเหรียญเหรียญนี้นะคะ ซึ่งก็เกิดจาก ผ่านที่เขาอยู่มานานนะคะ เกิดจากการ ผ่านมาหลายมือนะคะ ดูสภาพของเหรียญนะคะ เรามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นได้ชัดนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นเหรียญขอบหางมันไม่เหมือนกันนะคะ เราเปรียบเทียบกันนะคะอันนี้เป็นเหรียญไส้แตกนะคะ ซึ่งตามจริงแล้วถ้าเราไม่สังเกตจริงๆเราก็จะไม่ทราบนะคะ นี่ก็คือเหรียญไส้แตกเหรียญไส้แตกตัวนี้มันก็จะมีสีทองล้ำออกมานะคะ แต่ส่วนนี้มันจะเป็นช่องว่างนะคะ ซึ่งนั่นก็เป็นเหรียญขอบหางนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างนะคะสำหรับ การ สังเกตว่าระหว่างเหรียญไส้แตกกับเหรียญขอบหางนะคะ เขาก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญไส้แตกนะคะ ก็จะเป็นเหรียญแรกนะคะที่จะมีลักษณะแบบนี้แต่ว่าถ้าแตกเท่านี้เรายังไม่ทำการรับซื้อนะคะ ต้องขอให้มีปริมาณที่เยอะกว่านี้นะคะ ที่เราทำการรับซื้อประกาศไปในคลิปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปีพศอะไรนะคะ ที่เรารับซื้อเราก็จะ ขอให้มันมีขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่างเหรียญขอบหางกับเหรียญไส้แตกนะคะ ที่เราจะนำมาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2549 นี้นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเขาก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 8.5 กรัม ยอดการผลิตจะอยู่ที่ 128,903,000 เหรียญนะคะ ราคาจริงๆเขาก็จะอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะสำหรับเหรียญ ปีพุทธศักราช 2549 นี้นะคะ ส่วนเหรียญที่มีความพิเศษนะคะที่เราได้ ทำการประกาศไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ขอดูสภาพของเหรียญก่อนนะคะสำหรับเหรียญปีนี้นะคะยังไม่มี วี่แววนะคะ ว่าจะมีการเก็บสะสมของนักสะสมนะคะ หรือว่าตลาด เรานะคะ ซึ่ง จะมีตอนนี้ก็มีอยู่แค่เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2540 นะคะ ที่แว่วๆมาว่าจะมีการเก็บสะสมนะคะ และก็แลกเปลี่ยนกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะ คนเราอยู่ด้วยกันนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันรอยยิ้มเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.